สวัสดีค่ะ พบกับพี่น้ำเหมือนเดิมค่ะ บ้านรองเท้าร้านประสิทธิ์นะคะ
แบรนด์ล้วน
พบกับพี่น้ำคลิปนี้คลิปที่100กว่าเหมือนเดิม ร้อยเท่าไหร่ไม่รู้ร้อยกว่าก็คลิปนี้พี่น้ำมาเปิดกระสอบเหมือนเดิมค่ะแบรนด์ล้วนแบรนด์ล้วนนะคะ แบรนด์ล้วนแบรนด์ชั้นนำแบรนด์หนักๆเลยนะ พบกับพี่น้ำบ้างพี่ชัดบ้างนะ ก็เหมือนเดิมค่ะK-Swiss โชว์รูปแบบให้ดูเหมือนเดิมนะคลิปที่100กว่าแล้วค่ะ
แบรนด์ล้วนแบรนด์ล้วน
คลิปนี้ก็แบรนด์ล้วนแบรนด์ล้วนเหมือนเดิม
เล็กใหญ่ลูกค้าเลือกเอง
ใช่มันจะคะรูปแบบ คะไซส์
500คู่500แบบ
นะคะ500คู่500แบบไปเลย แบรนด์ล้วนแบรนด์ล้วนมาละเนี่ย Adidas นะพี่น้าจะบอกยี่ห้อแล้วกันอะบอกยี่ห้อให้ทุกคนดูนะว่ารอบนี้ มีอะไรมาบ้างนะมีแบรนด์อะไรมาบ้าง
เปิดให้ดูสามกระสอบ
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูประมาณ3กระสอบกระสอบหนึ่งก็ประมาณ60คู่เหมือนเดิม นะอันนี้ไนกี้เลยนะเป็นหนังกลับตัวนี้ไนกี้นะคะ แบรนด์ปะแบรนด์ล้วน แบรนด์ติดหูแบรนด์ตลาด ดูไปเรื่อยๆกับคลิปนี้พี่น้ำเจอกับพี่ชัดบ้างพี่น้ำบ้างนะเจอกับพี่น้ำก็ไม่ค่อยมีสาระ โชว์รูปแบบให้ดูเฉยๆถ้าสาระเยอะๆก็ต้อง เจอกับพี่ชัดนะคะพี่น้ำพูดไม่ค่อยเก่งไง ก็มีก็จะมาอวดให้ดูเราส่งทุกคู่ราคาเดียวเลยนะเกรดเดียวราคาเดียวเนี่ย ทุกคู่ ส่งคู่ละ150เลือกได้ด้วยตัวเองต่างจังหวัดคุณไม่ต้องกลัวต่างจังหวัดก็เลือกได้ด้วยตัวเองเหมือนกันนะคะแอดเพื่อนกันในไลน์แล้วก็เลือกด้วยตัวเองพี่น้ำก็จะหยิบไปดูทีละคู่แบบนี้เลย ไนกี้ตัวนี้เบอร์40เอาไหมอ่ะหันข้างหันหลังหันหน้าแล้วก็หงายพื้นให้ดูอะไรอย่างเงี้ยคู่นี้คุณชอบไหมเอาไหมถ้าเอาก็จะแยกไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยต่างจังหวัดอ่ะ พอสมมุติว่าเลือกของวันนี้ 1-2 วันคุณก็จะได้รับของเลยนะคะ คลิปนี้เจอกับพี่น้ำแบรนด์ล้วน แบรนด์ล้วนๆแบรนด์หลักๆยี่ห้อดังๆยี่ห้อตลาดยี่ห้อดีๆกันไปเลยตัวนี้ K-Swiss นะเบอร์42 K-Swiss นอกจากคู่ใหญ่แล้วต้องพื้นดีๆด้วยนะพื้นเต็มๆสภาพดีนะคะ สวยๆสภาพดีอ่ะ เราคัดมาให้คุณแล้วรอบนึงตอนรูปแบบลูกค้าก็ต้องมาเลือกเอง ต่างจังหวัดวิดีโอคอลเลือกได้ด้วยตัวเองเหมือนกันไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยคือพอถึงเวลาสมมุติว่านัดกัน9 โมงเงี้ย นัดกัน9 โมงที่จะวิดีโอคอล9 โมงก็เตรียมเลยตัวต่อตัวไม่ต้องไปแย่งกับใครก็คือวิดีโอคอลในไลน์ส่วนตัวตัวต่อตัวเนี่ยเรามีกันเราแค่2 คนเนี่ย แล้วก็เลือกกันเลยสมมุติว่ารองเท้ามี300คู่พี่น้ำก็จะหยิบให้ดู300คู่เลยทั้งกองจนหมดกองอ่ะ แล้วก็ให้คุณเลือกจนกว่าคุณจะพอใจนะคะตัวนี้บอยลอนดอน บอยลอนดอนตัวนี้เป็นผ้าใบ ซิปข้าง Reebok เห็นนะ ยี่ห้อว่าล่ะแบรนด์ล้วนว่าล่ะ Reebok มันก็จะมีทั้งสปอร์ตทั้งลำลองใส่เที่ยวเป็นหนังเป็นผ้าตัวนี้เบอร์43 Kappa รองเท้ากีฬา เราไม่ได้แยกประเภทนะเราส่งเกรดเดียวนะคะคู่ละ150ทุกคู่เลย เลือกได้ด้วยตัวเองอันนี้ ASICS สวยมากเบอร์ใหญ่ตัวนี้43พื้นเต็ม คือส่งเกรดเดียว คู่ทุกคู่เลยราคาส่งคู่ละ150 บาทขั้นต่ำก็40คู่แต่สำหรับลูกค้าที่มาแล้วคัดได้เยอะๆ100คู่ขึ้นไปอย่างเงี้ยเราก็จะส่งคู่ละ140 บาทนะคะ ต่างจังหวัดก็เหมือนกัน พอเลือกเสร็จสมมุติว่าได้100คู่อย่างเงี้ยเกิน100คู่ก็จะให้ราคาส่งคู่ละ140 บาทนะคะ แล้วก็ พอคุณเลือกเสร็จอะคุณไม่ต้องกลัว ก่อนเราจะทำการแพ็คนะคะทางร้านเราก็จะเช็คตำหนิก่อนที่จะแพ็คใส่กระสอบ ไปให้คุณไม่ต้องกลัวเลยอันนี้ซาลาเซนเจอร์แมวกระโดดค่ะ แมวกระโดดยี่ห้อนี้เลย เราจะทำการ พอคุณเลือกเสร็จเราก็จะ เช็คตำหนิให้ทุกคู่ ก่อนจะแพ็คใส่กระสอบนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย คือเลือกรูปแบบที่ต้องการเรื่องตำหนิไม่ต้องกลัวเราจะทำการเช็คให้ของเราจะไม่มีขาดเย็บหน้าเท้านะคะจะเน้นว่าขาดเย็บหน้าเท้าไม่มี เราจะไม่ได้เอามานะคะ ขาดเย็บหน้าเท้าเนี่ยสมมติว่าคู่นี้ตาไก่ใช่ไหมเบอร์41ตัวนี้เป็นลำลองเป็นผ้าใส่ลำลองใส่เดินทั่วไปใส่เที่ยวเนี่ย ขาดเย็บเนี่ยจะไม่มี ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวนะพอเลือกเสร็จอะเราจะมานั่งเช็คนั่งดูตำหนิให้อีกทีหนึ่งก่อนจะ แพ็คใส่กระสอบให้คุณตัวนี้ตาไก่เห็นปะสวยมาก พื้นเต็ม แล้วก็ขาดเย็บตรงนี้จะไม่มีขาดเย็บหน้าเท้านะคะเราขายเกรดเดียวขายงานคัดส่งคู่ละ150 บาทขั้นต่ำ40คู่นะคะถ้าเกิน100คู่ขึ้นไปเราก็จะให้ราคาส่ง140 บาท ไม่มีขาดเย็บขาดเย็บหน้าเท้าเราจะเน้นมากของเราจะไม่มีนะคะอันนี้ไนกี้ คลิปนี้ก็มาโชว์เหมือนเดิม โชว์รูปแบบ ให้คุณได้ดูว่ารอบนี้มีแบรนด์อะไรบ้าง เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ล้วนหมดนะคะ ตัวนี้ 43 New Balance 43 แบรนด์ล้วนหมด แบรนด์ตลาด แบรนด์ติดหู แบรนด์ที่คุณรู้จักเลยนะ New Balance 43 แล้วก็ Nike อ่ะ Nike ตัวนี้ทรงสปอร์ต ทรงกีฬา ลูกค้าชอบถามมาว่ายกกระสอบเท่าไหร่ ของเราไม่มีงานยกกระสอบ ไม่ได้เหมา ไม่ได้ขายงานเหมาอะค่ะ เกรดเหมาเราไม่ได้ขายนะ พี่น้ำกับพี่ชัดจะขายเกรดคัดอย่างเดียว ขายงานคัดอย่างเดียว คือคัดมาแล้วทุกคู่ รูปแบบลูกค้าก็ต้องมาเลือกเองอีกทีหนึ่งนะคะ งานคัดของเราส่งเกรดเดียว ตัวนี้ Adidas Superstar ส่งเกรดเดียวทุกคู่จะส่งในราคาคู่ละ 150 บาท นะคะ แล้วก็ขั้นต่ำก็ 40 คู่ คุณถึงจะได้ราคาส่ง 150 บาท ตัวนี้ Adidas Superstar Adidas Superstar หรือว่าหัวเชล วัยรุ่นเขาจะชอบ New Balance เนี่ยนะ ตัวนี้จะบอกว่าจริงๆอ่ะขายแพงมาก แล้วก็หายากมากนะ New Balance ทรงเรียว เป็นหนังกลับทรงเรียวใส่เที่ยว ใส่ลำลอง คู่นี้ขายแพงมาก คู่หนึ่งหลายร้อยนะจะบอกให้ อ่ะ Superstar มาอีกแล้วเห็นปะ แบรนด์ล้วนปะล่ะ คุณชอบเด เนี่ยเห็นปะพื้น แม้กระทั่งจระเข้น้อยนี่ Lacoste ตัวนี้เบอร์ 42 เลยนะ Lacoste นะคะ เป็นผ้าใบนะ ใส่เที่ยวตัวนี้ Lacoste เลยนะ ซึ่งจริงๆอ่ะ150 บาทอ่ะ หายากมากนะราคาเนี้ย Lacoste ค่ะทุกคนแล้วพื้นดีมาก พื้นสวยมากเลยนะ Lacoste เบอร์ 42 ตัวนี้เป็นผ้าใบใส่เที่ยว ใส่ลำลอง Reebok ค่ะ Reebok กีฬาตัวนี้เบอร์ 43 เลย 43 Reebok เห็นนะ พื้นสวยมากนะ 43 Reebok หยิบโชว์ให้ดู ดูกันไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งเบื่อ แล้วก็ใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าที่ สนใจก็ฝากกดติดตามไว้ด้วย กด Subscribe ไว้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดแชร์ให้ด้วย เผื่อแล้วก็มีคลิปใหม่ๆ มันก็จะแจ้งเตือนให้คุณได้ทราบนะคะ ว่าเรามีคลิปใหม่อีกแล้วนะ ของเข้าอีกแล้วนะ มีเวลาก็จะมีการรีวิวให้ดูแบบนี้เลยนะคะอ่ะตัวนี้ Prospect Prospect ก็ยี่ห้อดีนะ เป็นรองเท้าที่ยี่ห้อดีแล้วก็สวยอีกคู่หนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่ง แบรนด์ล้วนหมดเลยนะ ให้ดูนะคะ ว่ารอบนี้มีอะไรบ้าง แบรนด์ล้วนแบรนด์ตลาดแบรนด์ติดหูเนี่ย ไนกี้ค่ะ ตัวนี้เบอร์ 41 Nike Sport เห็นไหม ทุกคู่เราจะส่งคู่ละ 150 หมดเลย แล้วก็คัดได้ด้วยตัวเองต่างจังหวัดก็คัดได้ค่ะ 40 ตัวนี้ New Balance New Balance Sport New Balance กีฬานะคะ ตัวนี้เบอร์ 40 พื้นสวยมาก วันนี้พี่น้ำจะเปิดให้ดูนะรับของมา3กระสอบก็ประมาณ180คู่เดี๋ยวจะเปิดให้ดูหมดเลย ตัวนี้โพนี่ค่ะ โพนี่ตัวนี้สปอร์ตนะทรงกีฬาค่ะเบอร์40เหมือนกัน พื้นสวยมากโพนี่ แล้วก็ซาลาเซนเจอร์แมวกระโดด43พื้นสวยนะ43โอเค เดี๋ยวขอเปิดกระสอบแป๊บหนึ่งนะคะ ต่างจังหวัด add ไลน์เข้ามาเลือกสินค้าได้แต่ต้องนัดกันก่อนนะคะสมมติว่า นัดกันเป็นช่วงกี่โมงกี่โมงเงี้ยเอาที่ลูกค้าสะดวกเลยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะแย่งกับใครถ้าเรานัดแล้วนะสมมติว่านัด9โมงก็วิดีโอคอล9โมงไปเลย นัด10โมงนัดบ่ายอะไรเงี้ยก็วิดีโอคอลตอนนั้นเลยเอาที่ลูกค้าสะดวกเอาที่ลูกค้าว่าง โทรนัดกันนิดนึงส่งขั้นต่ำ40คู่นะคะคุณจะได้ราคาส่งคู่ละ150บาท แล้วก็ถ้า100คู่ขึ้นไป เราจะส่งคู่ละ140บาทนะคะ คือส่งถูกมาก ส่งถูกมากเลยในเกรดนี้ แล้วก็นะคลิปนี้ให้ดูแบรนด์เหมือนเดิมแบรนด์ตลาดแบรนด์ติดหูแบรนด์ที่ขายดิบขายดีนะ ให้ดูว่ามียี่ห้อไหน รูปแบบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อิดเดอร์ เบอร์43เหมือนกันตัวนี้เป็นรองเท้ากีฬานะอิดเดอร์43ค่ะ สวยมากพื้นสวยมากพื้นเต็มพื้นดีนะคะของเรา 80% จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะ ชอบไซส์ใหญ่ก็มาดูได้เลยตัวนี้ Boy London ค่ะเป็นหนังกับเอ้ยเป็นหนังเป็นรองเท้าหนังของ Boy London นะคะเบอร์43สวยมาก ของเราจะเน้นไม่ขาดหน้าเท้า เย็บหน้าเท้าเนี่ย งานขาดงานเย็บไม่มีนะคะบอกเลย ต่างจังหวัดคุณไม่ต้องกลัวพอเลือกเสร็จ กองที่คุณเลือกเราจะทำการเช็คตำหนิ ให้อีกรอบหนึ่งก่อนจะแพ็คนะคะ คุณก็เลือกรูปแบบที่คุณต้องการไปเลยตัวนี้เอเวอรัสค่ะเอเวอรัสของอเมริกาเหมือนกันน้องๆ Converse เลยนะ เอเวอรัสเอเวอเรสต์แล้วแต่ของอเมริกา เอเวอรัสก็จะมีหลายทรงเป็นทั้งผ้าใบใส่เที่ยว เป็นทั้งทรงกีฬาทรงกีฬาก็มีอ่ะตัวนี้ของเกียร์เบอร์43รองเท้ากีฬาเกียร์เบอร์43นะคะ สำหรับลูกค้าหรือว่าลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่อ่ะสนใจก็โทรสอบถามเบอร์ตรงได้เลย บางคนทักไลน์มา พี่น้ำกับพี่ชัดขับรถอยู่ไม่สามารถตอบไลน์ได้อะไรเงี้ยมันก็จะช้ารบกวนโทรเบอร์ตรงได้เลยนะคะ เบอร์ตรงพี่น้ำ 087-221-4899 นะคะ เบอร์โทรพี่ชัดนะคะ เบอร์ตรง 087-501-3868 โทรสอบถามเบอร์ตรงได้เลย แล้วก็มันจะสะดวกและก็ละเอียดกว่านะ กว่าจะมานั่งพิมพ์ บางทีพิมพ์กันอยู่ครึ่งวันแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็โทรได้เลย โทรเราจะรับไวตอบไวเลย แล้วก็รายละเอียดจะชัดเจน รวดเร็ว และก็ละเอียดกว่านะคะ จะเข้าใจง่ายอ่ะ ตัวนี้อัมโบ ยี่ห้อดีมากเห็นปะ อัมโบตัวนี้เบอร์ 42 เลยนะ พื้นสวยมาก อันนี้ 44 ค่ะทุกคน อัมโบเหมือนกันนะ สีขาวครีม สีขาวเทา 44 อัมโบ แล้วคุณดูพื้นนะ นอกจากเบอร์ใหญ่แล้วพื้นต้องเป็นอย่างนี้เลยนะ สวยมาก รีบอกค่ะ รีบอกมาอีกแล้วเห็นปะ แบรนด์ล้วน พี่น้ำบอกแล้วว่าแบรนด์ล้วน ให้ทุกคนได้ดูไปพร้อมๆกันเลยในคลิปนี้ ว่าแบรนด์ล้วนมาอีกแล้วรอบนี้นะคะ ชอบก็โทรดิ่งเข้ามาคัดได้เลย นะคะ อยู่ใกล้ๆ ถ้าอยู่ไกลๆอยากมาก็มาได้ แต่ขอให้นัดเรานิดนึง แต่ ถ้าแบบ มาไม่ได้จริงๆก็วิดีโอคอลได้เหมือนเดิมนะคะ วิดีโอคอลเลือกได้ อ่ะไนกี้ค่ะ Air Max Air จะไม่แตก Air ไม่มีการแตก หน้าเท้าไม่มีขาดเย็บ ไม่มีรอยเย็บนะคะ Adidas ตัวนี้เป็นลำลองใส่เที่ยว เป็นหนังใส่เที่ยว Adidas คลิปที่100 กว่าแล้วนะ คลิปที่100 กว่าแล้ว จะให้ดูรูปแบบเหมือนเดิม 3 กระสอบวันนี้180 คู่โดยประมาณนะคะ พี่น้ำก็จะมาโชว์ให้ดู 43 อีกแล้วครับท่าน รีบอก เอ้ย อันนี้ฟิล่า พื้นสวยมาก เห็นไหม นอกจากเบอร์ใหญ่แล้วพื้นต้องอย่างนี้ด้วย สวยจริง Diadora 44 เหมือนกัน Diadora ตัวนี้เป็นรองเท้ากีฬา Diadora นะ พื้นสวยมากเลยทุกคน Diadora ค่ะ ยี่ห้อดีอีกยี่ห้อหนึ่ง Diadora ขายดีนะ 42 ค่ะ ไนกี้อีกแล้วเห็นปะ New Balance บางคนเอื้อมมือมาหยิบแล้วดิ เอื้อมมือมาหยิบแล้วอยากได้คู่นี้ คู่นี้ <laughs> ใช่ปะ จริงปะ อยากจะทะลุจอมาเลยทีเดียว 42 ไนกี้ นะ อยากได้คู่นี้อยากได้คู่นี้เอื้อมมือไปหยิบได้เลยเนี่ย บางทีคุณมาแล้วของมันอาจจะโดนคัดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพอบางทีอ่ะพอพี่น้ำทำคลิปอย่างนี้ใช่ปะก็จะไปอัพโหลด กว่าจะไปลงคอมกว่าจะไปเผยแพร่ใน YouTube อีกอะไรอย่างเงี้ย ของมันก็ไปแล้วไง อ่ะ ตัวนี้ Fly Walk เป็นรองเท้าลุยๆรองเท้าปีนเดินป่าลุยเขาอะไรเงี้ยตอนนี้เบอร์42พื้นสวยมากนะ สวยจริง K2 Nike ค่ะ Nike มาอีกแล้วเห็นปะ สปอร์ต Nike ตัวนี้เบอร์43เลยนะ กีฬา Nike ตาไก่ พื้นสวยมากตอนนี้เป็นผ้าใบตาไก่นะ ใส่เที่ยวสวยมากพื้นเต็มเปี้ยเลย รีบอกค่ะ เห็นไหม มันก็แบรนด์หมดอะแบรนด์ล้วนแบรนด์ติดหูแบรนด์ตลาดเลยเนี่ยที่ทุกคนต้องการเลยอะ ถ้าชอบเบอร์ใหญ่ก็เข้ามาเลย ของเรา 80% จะเป็นคู่ใหญ่อ่ะนี่44ค่ะตัวนี้ของแชมป์นะ พื้นสวยมากเห็นไหม เนี่ยดูดิ คู่ละ150 บาทหาได้ที่ไหนนะเราส่งทุกคู่เลยนะคะ ทุกคู่คุณก็เลือกได้เลยจะเอาแบบไหน ยี่ห้อไหน จะเป็นใส่เที่ยวใส่ทำงานเป็นหนังเป็นผ้าเป็นลำลองสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยทุกคู่คุณก็สามารถเลือกได้ด้วยตัวเองนะ เราจะส่งกันแค่คู่ละ150 บาทขั้นต่ำ40 คู่นะคะถึงจะได้ราคาส่ง150 บาทแล้วก็ถ้าเกิน100คู่ก็จะได้ราคาส่ง140 บาท สนใจก็โทรสอบถามเบอร์ตรงได้เลย Nike ค่ะเห็นปะ Nike Air จะต้องไม่แตกนะไม่มีขาดเย็บนะคะงานขาดเย็บนะของเราจะไม่มีบอกเลย ดูกันไปเรื่อยๆตัวนี้อเมริกาค่ะเป็นหนังกลับนะใส่ลำลองใส่เที่ยวใส่เดินใส่ทำงานเนี่ย พื้นสวยมากตัวนี้เบอร์42เป็นหนังกลับ โปโลอ่ะแม้กระทั่งโปโลเรายังมีเลยเห็นปะ โปโลตัวนี้เป็นผ้าใบเบอร์40สวยมาก โปโลค่ะ พื้นเปี้ยเลย ตาไก่ เบอร์40เหมือนกันตัวนี้เป็นผ้าใบใส่เที่ยวเห็นปะ ไก่กุ๊กกุ๊ก ไก่วัดไก่แจ้สวยมาก แล้วก็ฮาวกินตัวนี้ใส่กับขาสั้นก็ได้ขายาวก็ได้นะคุณผู้ชายเบอร์42สวยมาก มันเป็นทรงเรียวเป็นหนังนะตัวนี้ แล้วก็ไนกี้ตัวนี้เป็นหนังกลับไนกี้ใส่เที่ยวตัวนี้เบอร์ 42 พื้นสวยมาก 42 ไนกี้ ใส่เที่ยว ตัวนี้เป็น slip-on
อธิบายวิธีเลือกรองเท้า
slip-on
อธิบายวิธีเลือกลูกค้าเวลาเลือกแนะนำลูกค้าใหม่ๆเวลาเลือกรองเท้าอะ
พี่น้ำขอแถมนิดนึง
เรื่อยๆอธิบายแต่เรื่องรองเท้าพอ
ตัวนี้ 44 44 เป็น slip-on เห็นไหม สำหรับลูกค้ามือใหม่ๆนะ พี่น้ำขอแนะนำนิดนึง
หลากหลายหลากหลาย
ตัวนี้เบอร์ 44 เลยนะ slip-on พื้นสวยมากสำหรับลูกค้าใหม่ๆ พี่น้ำแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับมือใหม่ๆ มาเลือกรองเท้าไปขายนะ แนะนำให้เลือกหลากหลาย หลากหลายรูปแบบหลากหลายยี่ห้อกันไปนะคะคะไปเลย คือถ้าคุณเลือกหลากหลายเนี่ย คุณก็จะไม่พลาดลูกค้า ที่แบบว่า คือมีทุกแบบอะลูกค้าเขา ชอบไม่เหมือนกัน บางคนก็ชอบแต่หนัง บางคนก็ชอบสไตล์กีฬา เป็นผ้าเป็นอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเลือกหลากหลายไป เพื่อที่คุณจะไม่พลาดลูกค้าเป้าหมายที่แบบว่ามีหลาย ๆ กลุ่ม ถ้าคุณเลือกแต่กีฬาอย่างเดียว ใช่ไหม คุณก็จะพลาดลูกค้าที่แบบว่ามาหาลำลอง มาหาใส่ทำงาน ใส่เที่ยว ใส่เดินทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณเอาหลากหลายไป คุณก็จะได้ลูกค้าที่หลากหลายเช่นกัน ไม่ใช่ว่ามาหาแต่ทรงกีฬาอย่างเดียว หรือว่าทรงใส่เที่ยวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ขอแนะนำนะคะ อะไรก็ตามยี่ห้ออะไรก็ช่างบางทีอะสวยๆสภาพเดียวคุณคัดไปเหอะมันขายได้แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรให้มันสวยๆไว้ก่อนอะจะได้เปรียบ แล้วก็คัดให้มันหลากหลายคะไซส์คะรูปแบบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ Adidas นะคะ อันนี้ Rockstone ค่ะ เป็นรองเท้าหนังที่สวยมาก เบอร์ 42 นะทุกคนสวยมากเลยหนังสวยแล้วดูพื้นดิ กิบมาก ก็อย่าลืมนะ อย่าลืมที่พี่น้ำบอกสำหรับลูกค้าใหม่ๆอ่ะคะไซส์คะรูปแบบไปเลย สวยๆอ่ะ คุณจะได้เปรียบ คุณจะไม่พลาด บางทีลูกค้าเดินเข้ามามาหา กีฬา บางคนก็มาหาใส่เที่ยว ใส่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะพลาดแล้ว ถ้าสมมติว่าคุณเลือกเฉพาะ อย่างใดอย่างหนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำนิดนึง บางคนก็เจาะกีฬาอย่างเดียว บางคนก็มาเจาะแต่หนังอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ For Sense พื้นสวยมากเลย มีแอร์ด้วยแล้วแอร์ของเราจะไม่แตกนะ เห็นไหมเนี่ย ส่งทุกคู่เลยคู่ละ150 บาท แบรนด์ตามใจ แบรนด์ที่แบบว่าแบรนด์ตลาดเลย คุณก็เลือกเอา ตัวนี้เบอร์ 44 Pro Spec เป็นยี่ห้อดีเหมือนกันนะ ดีอีกยี่ห้อหนึ่ง Pro Spec มันเป็นรองเท้าที่สวยใส่สบายเบามาก สโกโน่ค่ะ สโกโน่จะเป็นผ้าใบเห็นปะสวยมาก ตอนนี้เบอร์ 42 ดูไปเรื่อยนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อ เราก็จะมี มาโชว์ให้ดูทุกวัน ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆ มีเวลานะคะจะพยายามทำคลิปให้เพื่อนๆให้ลูกค้าใหม่ๆได้ศึกษา จากคลิปได้เลย เพราะว่าในคลิปเราจะถ่ายจากของจริงนะเราไม่ได้เอาแบบไม่ได้ไปก๊อปรูปไป อะไรรูปของใครมาคือของจริงวิดีโอของจริงถ่ายจากของจริงที่เข้าแต่ละรอบอยู่แล้ว ศึกษาพวกเราจากคลิปได้เลยนะคะเนี่ยเห็นปะฟอร์เซนตอนนี้สวยมากเบอร์44ใส่เที่ยว ที่เราทำคลิปขึ้นมาให้ลูกค้าใหม่ๆได้ศึกษาพวกเรานะคะจากคลิปที่ร้านเรามีแบบนี้มีรูปแบบแบบนี้ส่งราคานี้อะไรอย่างเงี้ยต่างจังหวัดเลือกได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามทำขึ้นมาเยอะๆนี่เป็นไนกี้เห็นปะ แล้วก็โปรสเปกเหมือนเดิม43ค่ะ สวยมาก พูม่า เห็นปะ สวย สวยปะสวยดิไม่สวยก็คงไม่คัดมาขายอะเนาะ ต่างจังหวัดโทรเลยค่ะโทรเลยแล้วก็ add ไลน์เข้ามา เลือกได้ด้วยตัวเองเลยคุณจะเอาแบบไหน รูปแบบไหนเบอร์อะไรไซส์อะไรนะคะเราอยู่ที่นี่เลยทุกแบบทุกสไตล์คละแบบคละไซส์คละยี่ห้อนะคะ สภาพดีสวยๆอยู่นี่เลย ไนกี้ อ่ะ Recap ตัวนี้เบอร์44รองเท้ากีฬานะคะ Recap 44 Adidas ค่ะ Adidas กีฬาตัวนี้เบอร์42นะ ก็อย่าลืมนะคะ เราส่งทุกคู่ทุกแบบทุกสไตล์เลย คัดได้ คัดรูปแบบที่ตัวเองต้องการได้ทุกคู่เราส่ง150 บาท ขั้นต่ำ40 คู่ นะคะ ถ้า100 คู่ขึ้นไปเราถึงจะส่งคู่ละ140 บาทนะคะต่างจังหวัดก็คัดได้ add ไลน์เข้ามาเลยเนี่ยจะหยิบให้ดูทีละคู่แบบนี้นะ จะหงายพื้นให้ดูเลย คุณอยากดูหน้าดูหลังเราก็จะให้ดูหมด แล้วพอคุณเลือกแล้วนะ ก่อนจะทำการแพ็คเราก็จะมาเช็คตำหนิให้คุณอีกทีนึงนะคะไม่ต้องกลัวเลย ต่างจังหวัดของจะเดินทาง 1-2 วันลูกค้าก็จะได้รับของเลยนะคะ อัมโบ แล้วก็ New Balance New Balance ใส่เที่ยวตัวนี้เบอร์ 42 เห็นปะ พื้นสวยมาก กิฟเลย Superstar Adidas Superstar หรือว่าหัวเชล ตัวนี้เบอร์ 43 พื้นสวยมาก เนี่ยเห็นปะที่พี่น้ำโชว์ให้ดูเนี่ยก็จะให้ดูว่ามันมี แบบไหนบ้างใส่ท่องใส่เที่ยวใส่ทำงานมียี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะให้ดู นะคะ เราก็จะทำรีวิวให้ดูเรื่อยๆรอบนี้พี่น้ำก็จะเปิดก็100กว่าคู่อะ ประมาณ180คู่3กระสอบวันนี้ที่พี่น้ำเปิดเนี่ย อ่ะตัวนี้ตาไก่เห็นปะตัวนี้เป็นใส่เที่ยวนะเป็นลำลองค่ะ เลอคอก ตาไก่ เอเวอร์ลาสตัวนี้12 46อ่ะทุกคน เอเวอร์ลาสของอเมริกานะนี่46แล้วดูพื้นนี่พื้นต้องงี้เลยนะคู่ใหญ่ๆเนี่ย พื้นสวยมากพื้นเต็มเหมือนไม่ได้ใส่เลย ตอนนี้เบอร์40 New Balance กีฬา New กีฬานะคะ ตัวนี้เสารองเท้ากีฬาของเสานะคะ สวยมาก เบามากเลย วิโทร42ตัวนี้เป็นพื้นยางดิบ เหมาะสำหรับ อะไรนะแบดมินตัน ปิงปองอะ คอร์ดแบดอะ พื้นยางดิบ อ่ะแล้วก็ New Balance จึงนี่443เนี่ยนะ ทุกคน New Balance ทรงเนี้ยหายากมากแล้วขายแพงมากเลยนะในเพจนะ ดูพื้นดิ สวยมากตัวนี้เบอร์43เลยนะ ฮัมเมลตัวนี้เป็นผ้าใบใส่เที่ยวเบอร์42สวยมากเลยนะ ก็อย่าลืมนะพี่น้ำเปิดให้ดูหมดแล้วก็ประมาณ180คู่คลิปนี้อันนี้ของไนกี้เลยโอ้สวยมาก ใส่เที่ยว อย่าลืมนะลูกค้าคนไหนสนใจนะคะโทรสอบถามเบอร์ตรงเลยนะคะเบอร์พี่ชัด 0875013868 นะคะเบอร์พี่น้ำก็ 0851214899 โทรสอบถามได้เลยค่ะเราส่งทุกคู่คู่ละ150 บาทขั้นต่ำ40 คู่นะคะคุณถึงจะได้ราคาส่ง150 บาทแล้วก็ต่างจังหวัดวิดีโอคอลให้เลือกทางไลน์ได้เลยนะตัวต่อตัวไม่ต้องแย่งกับใครนะคะตอนนี้ Pepper Pants โอเค ก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ